ขั้นตอนแรกเวลาเราจะ ทำพิธีอื่นใดเราต้องมีการบูชาก่อนบูชาพระรัตนตรัยหรือที่เราเรียกว่า บูชาที่ไหนล่ะที่เราเตรียมไว้ก็โต๊ะหมู่บูชา โต๊ะหมู่บูชาถูกไหมและบนโต๊ะหมู่บูชานี่แหละก็ถามว่าองค์ประกอบบนที่เราจะบูชาบนโต๊ะหมู่บูชามีอะไรบ้าง ก็จะมีพระพุทธรูปหนึ่งใช่ไหมสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยพระพุทธรูป สองอะไรอีกคะ พระพุทธรูปแล้วก็
ธูป
เขาเรียกว่าแจกันลูกแจกันดอกไม้คู่ทั้งซ้ายและขวา รองลงมาอีกนะคะ ที่วางเทียนก็คือเชิงเทียน ทั้งสองข้างเลยเชิงเทียน พอเชิงเทียนไว้สำหรับอะไรไว้สำหรับปักเทียนพอตรงกลางนี้กระถางธูปไว้สำหรับปักธูป นี่แหละ สถานโต๊ะหมู่บูชา องค์ประกอบที่เราจะต้องบูชาพระรัตนตรัยก็คือมีอะไรบ้างล่ะอ๋อพระพุทธรูปหนึ่ง สองก็คือแจกันคู่สามเชิงเทียนคู่สี่กระถางธูปเอาไว้สำหรับปักธูปถ้าเป็นงานศพ เราก็จะปักไว้หน้าศพแค่หนึ่งดอกใช่ไหมความหมายของธูปความหมายของดอกไม้ความหมายของอะไรเนี่ยเราเรียนแล้วดังนั้นข้อใดไม่ใช่คะ ข้อใดไม่ใช่คะ
พานพุ่มค่ะ
ผ่านพุ่มตอบข้อที่สอง ต่อไป ดูข้อที่สอง เราเรียนเรื่องศาสนาดังนั้นพิธีกรรมทางศาสนาก็จะมีความแตกต่างกันออกไปศาสนาพุทธ เราก็จะมีวันสำคัญของเราใช่ไหมวันที่มีความสำคัญคือวันมาฆบูชาเมื่อวาน วันวิสาขบูชาเดือนหก อาสาฬหบูชา ดังนั้นถามหน่อยว่าวันสำคัญเนี่ยเราก็ไปเวียนเทียนกันซึ่งมันเป็นวันพิเศษเราจะมีพิเศษกว่าวันอื่นก็คือเราต้องเวียนเทียนแต่ถ้าเป็นศาสนาคริสต์โรมันคาทอลิกคริสต์เขามีวันสำคัญอะไรบ้างอ๋อวันศุกร์ศักดิ์สิทธิ์ที่มีความเชื่อว่าวันที่กลับมาฟื้นคืนชีพของพระเยซูน่าจะเป็นวันศุกร์อ๋อแต่ถ้าสมมุติว่า ส่วนใหญ่เราจะไปโบสถ์วันอาทิตย์เพราะว่าวันอาทิตย์เราถือว่าเป็นวันเฉลิมฉลองดื่มเหล้าไวน์องุ่นกันนะคะเป็นวันที่เราต้องไปโบสถ์กันก็คือวันอาทิตย์ตอบข้อออกไป ดูข้อที่3ต่อ ข้อใดถือเป็นการบูชาพิเศษในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาเมื่อกี้กูบอกแล้วคำว่าพิเศษนี่คือต้องมีความสำคัญมากกว่าวันอื่นถ้าวันอื่นหมายความว่าเราก็ทำได้แหละแต่ถ้าพิเศษคือต้องเป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนามีวันมาฆบูชาเมื่อวานเนี่ย บูชาขึ้น15ค่ำเดือนไหนนะเดือน3มาฆบูชา แล้วก็วันอะไรอีกคะ วันวิสาขบูชา
ขบูชา
15ค่ำเดือน6แล้วก็วันอาสาฬหบูชา
บูชา
15ค่ำเดือน8วันนี้เป็นวันสำคัญพิเศษเลยถ้าเป็นวันอื่นเราอาจจะหิ้วปิ่นโตไปวัดฟังเทศน์ฟังธรรมได้ก็อาจจะไม่ได้พิเศษ ถูกไหมบูชาคือไหว้รำลึกถึงนะคะ ตักบาตรก็อาจจะเป็นวันทั่วไปพระมาบิณฑบาตหน้าบ้านเราไม่มีพิเศษนะคะถือศีลแต่ว่า
ตอบกอไก่ครับ
การเวียนเทียนเรามันพิเศษหน่อยเพราะวันสำคัญที่เราต้องเวียนเทียนรอบอุโบสถเป็นจำนวน3รอบพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์รำลึกถึง แล้วงานพิธีสำคัญสำคัญในทางศาสนามีงานมงคลกับงานอวมงคล งานอวมงคลคืองานศพอะไรลูกงานศพ งานศพพิธีงานทำบุญอัฐิดังนั้นงานมงคลถามว่าอ๋อถ้าเป็นงานมงคลก็จะเป็นงานอะไรนะงานยินดีใช่ไหม เป็นสัญลักษณ์บวกถ้างานมงคลสัญลักษณ์ลบก็ว่าได้งานยินดีงานแต่งงานขึ้นบ้านใหม่งาน อะไรอะ งานบุญงานบวชนิยมจำนวนพระเป็นรูปจำนวนคี่เพราะเราเว้นไว้1ตำแหน่งไว้สำหรับใครเป็นประธานพระพุทธเจ้าแต่ถ้าเป็นอวมงคลก็จะนิมนต์พระเป็นจำนวนรูปคู่ นะคะ ดังนั้นงานมงคลเลขอะไรเป็นมงคลสำหรับคนไทยนะเวลาว่าชีวิตจะได้ก้าวหน้าก้าวไกล
6ครับ
ก้าวหน้าก้าวไกลส่วนใหญ่เขาจะใช้6มันเลขคู่หรือเปล่าล่ะลูกคู่ก็ต้องเป็นงานอาวมงคลไอ้งานอาวมงคลสิงานอาวมงคลอันนี้ก็ถามงานมงคลกอไก่อันนี้ตัดไม่เลยแต่ส่วนใหญ่เขาจำนวนนิมนต์เป็น9รูป ต่อไปข้อที่5ข้อที่5ในการทำบุญงานมงคล งานมงคลคืองานยินดีใช่ไหม ครูบอกแล้วว่าไม่ว่าเป็นงานมงคลหรืองานอะไรถ้าเกี่ยวกับพระพุทธศาสนาเราต้องเตรียมอะไรก่อนนะ เตรียมสถานที่และสถานที่นั้นเราต้องเตรียมอะไร เตรียมอะไรอันดับแรกเลย พิธีการสำคัญสำคัญเราต้องจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยถูกไหมก็ถือว่าเรายังเคารพสักการะ ดังนั้นเราก็ต้องเชิญใครมาบนโต๊ะหมู่บูชาคะ เชิญสิ่งใดมาลูก
เชิญพระพุทธรูปมาตั้ง
พระพุทธรูป
พระพุทธร
บน บูชา
ปต้องครับพอขั้นตอนถัดไปเราก็เตรียมอาหารที่เราน้ำเครื่องรับรองที่เราเจ้าภาพเตรียมไว้ให้แล้วก็พระก็จะให้ศีลเรา ว่าไปและพอตอนนั้นก็ถึงประเคนอาหารพระฉันเสร็จขั้นตอนต่อมาก็คือเราก็ถวายเครื่องไทยธรรมก็คือสิ่งของที่เราเตรียมไว้กับพระสงฆ์นั่นเอง ยากไหมสุกัญญาสุกัญญาฟังครูในคอมหรือว่าฟังตัวในโทรศัพท์คะสุกัญญาโชติดมโชติอุดม อ้าวไม่ใช่ได้ยินไหม สุกัญญา น้องฟังครูอยู่ในโทรศัพท์เหรอ ไปแล้วหนึ่ง ดูข้อที่6ข้อสำคัญของการถวายสังฆทาน สังฆทานก็คือ ของที่เราอุทิศ ให้กับใคร ให้แด่ พระสงฆ์ อุทิศให้แด่พระสงฆ์ ข้อสำคัญเลยในการถวายสังฆทานคือข้อใด เราเวลาเราถวายเนี่ยเราต้องเจาะจงไหมว่าพระผู้ใดเป็นคนรับพระรูปใดเป็นคนรับ ไม่เนาะการถวายสังฆทานก็คือเราไม่จำเพาะเจาะจงว่าใครเป็นผู้รับนะคะและถือว่ามีอานิสงส์มาก มาค่ะ
ได้ไหวไหม
โอเคนะเร็วมาก ต่อไปดูข้อที่7ตอนได้เลย ข้อไปกล่าวอะไรนี้ ข้อที่7ต่อสิ่งของที่ประเคนคือการยกของ สิ่งของใดที่เราประเคนพระได้ตลอดเวลาแสดงว่าประเคนคือเรายกถวายกับพระตลอดเวลาแสดงว่าพระก็ต้องฉันได้ตลอดเวลาใช่หรือเปล่า ดังนั้นอะไรที่เราสามารถประเคนของได้ตลอดเวลาพระเนี่ยกินข้าวนึกจะกินก็กินได้ไหม กินได้กี่เวลาคะไม่ได้แสดงว่าเราจะยกทุกเวลาได้ไหมดังนั้นกินอาหารไม่ได้อะไรที่เป็นเครื่องคาวหวานก็ตัดทิ้งในช้อย
ไม่ได้ครับ
ครูครับ
อะไร
ข้อหกคืออะไรครับ
ก็6เฉลยแล้วไง ใช่ไหม ครูส่งข้อสอบไปให้แล้วเนาะ
ได้แล้วครับ
ต้องไปปริ้นด้วยนะ ต่อไปข้อที่7แสดงว่าอาหารสำเร็จรูปบะหมี่นี้ยกได้ตลอดเวลาไหมไม่ได้อาหารแห้งไม่ได้ตัดทิ้งข้าวหวานตัดทิ้งแสดงว่าอะไรกินได้คะยกได้ตลอดเวลา ก็เป็นน้ำ
ผลไม้
น้ำผลไม้ถูกต้องเก่งมาก ต่อไปดูข้อที่8การอาราธนาศีลคือการทำสิ่งใดอาราธนาหมายความว่าการเชื้อเชิญ การเชื้อเชิญหรือการขอ เชื้อเชิญใครเชื้อเชิญพระสงฆ์ขอให้พระสงฆ์ ทำอะไรล่ะ พระสงฆ์ทำอะไรอ๋อเชื้อเชิญขอให้พระสงฆ์แต่ถ้าสมมติว่าอาราธนาศีลก็เชื้อเชิญหรือว่าการขอให้พระสงฆ์ให้อะไรเราคะ ให้อะไรเรา
ศีล
ให้ศีลตอบข้ององูถูกต้องเก่งมาก แต่ถ้าอาราธนาธรรมล่ะพระให้ธรรมก็ อันนี้เป็นอาราธนา ธรรม ใช่ไหมเพราะว่าการเทศนาพอเทศนาจบเสร็จแล้วปุ๊บพระก็จะสอดแทรกคำคติคำสอนให้กับเรา นะคะแต่ถ้าการขอให้พรก็เรียกอาราธนาปริต อาราธนาปริตก็คือการขอให้พระสงฆ์ให้พรเรา ดังนั้นข้อที่9ตอบอะไรเอ่ย
คอควายครับ
คอควายถูกต้องเก่งมาก สุดท้ายของวันนี้ สุดท้ายของวันนี้ ใครเพิ่งเข้ามานี่ครูเช็คสายนะ สังฆทานหมายถึงอะไรนะเมื่อกี้ถ้าใครมีไหวพริบหน่อยก็อาจจะเป็นข้อที่6มันเป็นคำตอบอยู่แล้ว ครูบอกแล้วว่าสังฆทานคืออะไรเราอุทิศให้แด่ใคร แด่ใคร
พระสงฆ์
ให้แด่พระสงฆ์ดังนั้นข้อนี้ตอบข้อกอไก่
กอไก่
รวมคะแนนแล้วแจ้งครู10คะแนนแล้วก็เดี๋ยวเช็คชื่อ แล้วก็ข้อสอบไปปริ้นมาด้วยนะเสร็จแล้ว เตรียมบอกคะแนนครู5/3พระพุทธใช่ไหม พระพุทธ10แต้มเอาว่ามา ใครลาบอกครูด้วยนะพี่ดาวัน
9ค่ะ
คิรากร
9ครับ
ปิยการ
10ครับ
นี่ใครยังเพิ่งเข้ามาในปัทไทยเทพ อมรวัน
5ค่ะ
คนที่เพิ่งเข้ามาครูเฉลยข้อสอบเสร็จหมดแล้วแล้วครูก็ส่งข้อสอบไปในไลน์กลุ่มแล้วไปโหลดมาแล้วก็ทำมาแล้วก็เฉลยทีเดียวคาบหน้าปิติศักดิ์
ได้7ครับ
โอเค นัทวี
ได้7ครับ
ปฏิพล
ได้10ครับ
ปิรวิทย์ ปิรวิทย์ ขาดนะ ปัญจาเพิ่งเข้ามาอะไรตอนนี้ปวรุษ ปวรุษได้5โอเค กิตติศักดิ์ กิตติศักดิ์นี่เขาเข้าเรียนบ้างหรือเปล่านี่อาทิตย์นี้เขาขาดของครูยาวเลยนะ เขาไม่มีคะแนนเลยนะบอกเขาด้วยทัดไทยเทพ
ได้7ครับ
ตะกันกฤติชัย หัตไทยการ
ได้9ค่ะ
อมรเทพ อมรเทพมาไหมอมรเทพ อมรเทพไม่มาขาดกาญจนาภา
ลาครับ
ไปเท่าไหร่
ป่วยครับ
ฮะ
มนเทพลาป่วยครับ
ใครลาบอกครูด้วยนะ กาญจนาภา กาญจนาภานี่เขาไม่เข้าของครู3 วันแล้วนะ พัชรพล พัชรพล พัชรพลก็เช่นเดียวกันปานวัด ปานวัด ปานวัดก็ไปแล้ว1มนทการ มนทการ พิชยาภา พิชยาภา
ได้7ค่ะ
อย่าช้าจ้ะ จันสุดา จันสุดา จันสุดาเข้าไปไหนอาทิตย์นี้ พฤกษชาติ
9ครับ
พฤกษ์คาบที่แล้วพฤกษ์ลาเดี๋ยวพฤกษ์ค่อยทำอันนั้นนะวิชาอะไรนะเนี่ย วิชา
ครับ
สังคมนะแล้วค่อยมาเฉลย กนกวรรณ กนกวรรณ ไอรีน
10ค่ะ กนกวรรณพิมพ์มาในแชทว่าได้8ค่ะ
โอเค ต่อไปณัฐกมล
ได้9ค่ะ
บุญยนุช
ได้9ค่ะ
รัฐนันท์
ได้8ค่ะ
ปัญจา
7
สุภกร
7ครับ
สุภกร
9 ครับ
มัดเว มัดเว ธนากร
6ครับ
ทมน
ได้8ค่ะ
ทมนขาดไปสองคาบนะไปย้อนดูด้วยนะ สุกัญญา
9ค่ะ
ณัฐกฤตา
เก้าค่ะ
สุดท้ายภัทรดนัยนี่ไม่เข้าเลย วันนี้เข้าไหม
ขาดครับ
เออ ขาดยาว ออกได้ครูเช็คชื่อตามนี้ เอาไหน ไปโหลด
ขอบคุณครับ
โอเค ไปแยกย้ายสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีนะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีนะคะ